สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง Sanfran Story Channel นะครับ วันนี้เรามีข่าวดีมาบอกทุกคนนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นข่าวดีจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่ข่าวลือนะครับ หรือว่าการคาดการณ์เท่านั้นนะครับ เพราะว่าได้มีข่าวหลุดออกมานะครับว่า iphone12 เนี่ยจะเปิดตัวในวันที่ 15 กันยายนนะครับ ก็คือถ้ามันเป็นจริงนี่คือจะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ เพราะว่าส่วนตัวเราก็อยากได้ iPhone มานานแล้วนะ คือตอนนี้เราใช้ Samsung Galaxy A10 อยู่นะครับ ก็คือเป็นเครื่องที่ใช้ถ่ายคลิปอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ซื้อมาประมาณ 3,990 บาทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า iPhone เนี่ยคือสาเหตุที่เราไม่ได้ใช้เพราะว่า iPhone ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าราคาเนี่ยมันแพงมากๆนะครับ ก็คือถูกสุดก็แค่ประมาณ 14,000 อะไรแบบนี้นะครับ คือตอนนี้ iPhone ก็แบบอย่าง iPhone 11 ใช่ไหมก็ราคาประมาณ 24,900 นะครับ อันนี้เป็นราคาเริ่มต้นนะ iPhone 11 Pro Max ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่รู้สึกจะประมาณ 31,000 บาท หรือราวๆนี้นี่แหละ ก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับ ถ้าทุกคนอยากรู้ก็สามารถไป search ในแบบ Google หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆ ได้นะครับ เขาก็จะมีข้อมูลบอกสเปค บอกราคานู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็เรื่องของราคาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความจุของมือถือด้วยนะครับ อย่างเช่น iPhone 11 เนี่ยรุ่นเริ่มต้นก็คือ 64 กิกใช่ไหมก็ ราคาอยู่ที่ 24,900 บาทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น 128 ก็จะอยู่ที่ 26,900 บาทนะครับ แล้วก็ รุ่น 256 กิก อันนี้ไม่มั่นใจทุกคน น่าจะ 29,000 หรือ 30,000 อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ที่รู้ๆคือมันราคา 20,000 อัพนั่นเอง ซึ่งก็แพงมากๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้รุ่นที่เราใช้ถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหมคือเป็น Samsung Galaxy A10 นะครับ ราคา 3,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทนะทุกคนคือถ้าเอา 3,000 มาเปรียบเทียบกับ 24,000 นี่คือต่างกันประมาณแบบ 5-6 เท่าเลยนะครับ แล้วก็ได้มีรูปหลุดออกมาด้วยนะครับ เป็นรูปของ iphone12 นั่นเองครับ ก็คือมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ นั่นแหละครับก็คือหน้าตาของ iphone12 นั่นเองนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่า พอเปิดตัวแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบเป๊ะๆแบบในรูปที่ทุกคนดูเมื่อกี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ข่าวลือไงคือมันไม่ใช่ข่าวจาก Apple นะครับ มันเป็นแค่ข่าวลือที่แบบคาดการณ์กันเฉยๆนะครับ โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็แค่มา ทำคลิปแบบว่า iphone12 จะเปิดตัววันที่ 15 กันยายนจริงไหมนะครับ ถ้าทุกคนคิดว่าจริงก็ให้กดไลค์คลิปนี้นะครับ ถ้าทุกคนคิดว่าไม่จริงก็ให้กดไลค์คลิปนี้เหมือนกันครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจริงหรือไม่จริงอ่ะแต่เอาตามความแบบอะไรนะ แสดงความคิดเห็นนะของตัวเองก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้นะครับว่าทำไมทุกคนถึงคิดว่ามันจริงหรือว่าไม่จริงอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เล่าให้ฟังกันด้วยนะครับที่ใต้คลิปนี้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยบ๊ายบาย